เห็นผิวหน้าใสฉ่ำเนียนเด้งเด็กแบบนี้นะคะ อายุเข้าเลขสามแล้วค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ พออายุเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย การผลิตเซรามายและก็คอลลาเจนนะคะ เป็นตัวที่ช่วยฟื้นฟูผิวหน้าของเราเนี่ย ก็จะทำงานน้อยลงค่ะ จึงทำให้เกิดปัญหาริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวหน้าหมองคล้ำตามมานั่นเอง ต่อให้อายุเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ไม่กลัวค่ะ เพราะมีนี่เลยตัวช่วยนะคะ เซรั่มเลโนเวียค่ะ คือก่อนหน้านี้ลิต้ามีปัญหาในเรื่องของริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวหน้าพังมากๆนะคะ แล้วก็ลองผิดลองถูกมาหลายครั้งมากค่ะ จนมาจบที่ตัวนี้เลยใช้แล้วเห็นผลจริงด้วย แล้วก็ปลอดภัยต่อผิวหน้าด้วย ผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะ นี่เลยนะคะ เนื้อเซรั่มซึมซาบไวไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ นี่ผิวหน้าจะฉ่ำวาวอิ่มน้ำ ผิวหน้ามีสุขภาพดีแบบนี้เลย แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยด้วยนะ ช่วยให้ผิวหน้าเต่งตึงกระชับขึ้น ช่วยกระชับรูขุมขนด้วย ทำให้ผิวหน้าดูเด็กลงดูอ่อนวัยค่ะ นี่เลยค่ะ